สวัสดีครับทุกท่านครับ สำหรับสิ่งแรกที่ผมอยากให้ทำนะครับ ก็คือการกรอกเอกสารเตรียมความพร้อม ก่อนที่จะเข้าสัมมนาสร้างคอร์สออนไลน์ง่ายๆ ด้วยตัวคุณเองนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับทีละข้อทีละข้อครับ หลังจากที่ท่านได้ปริ้นเอกสารตัวนี้ออกมาอาจจะกรอกด้วยมือก็ได้นะครับ แล้วก็หลังจากกรอกเสร็จเนี่ยก็ส่งมาให้ผมทาง LINE ก็ได้ หรือถ้าเกิดจะส่งทางอีเมลก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ผมขออนุญาตเริ่มจากข้อแรกเลยก็แล้วกันนะครับ ข้อแรกคือชื่อนามสกุลนะครับ ก็อาจจะเป็นชื่อเล่นก็ได้ หรือชื่อใน LINE ก็ได้ คือแค่ให้ผมรู้ว่าท่านเป็นใครก็พอนะครับ เพราะสำหรับบางท่านเนี่ยผมรู้จากชื่อจริง บางท่านผมรู้จากชื่อใน LINE นะเอาเป็นว่าช่องทางไหนท่านติดต่อเข้ามาและเป็นชื่อนั้นก็ชื่อแบบนี้ละก็โอเคแล้วนะครับ เรื่องต่อมาข้อ1ครับก็คือเรื่องที่ต้องการสอนนั้นคืออะไร ตรงนี้อาจจะเป็นภาพกว้างๆก็ได้ หรือว่าเป็น area ที่ท่านสนใจนั่นแหละครับยกตัวอย่างเช่นบางท่านเนี่ยต้องการสอนทำอาหาร นี่คือสิ่งที่เราจะเขียนลงไป ในข้อ 1 เป็นหัวข้อกว้างๆนะครับ ว่าเรื่องที่ต้องการสอนนั้นคืออะไร พอมาข้อ 2 เอาละครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเริ่มเฉพาะเจาะจงมากขึ้น ก็คือหัวข้อที่ต้องการสอนคืออะไร อย่างเช่นข้อ 1 เรื่องการทำอาหารนะครับ เรื่องข้อที่ 2 ถ้าเกิดเรามีหัวข้อชัดๆ อย่างเช่น 5 เมนูอาหารเช้าที่ทำได้ง่ายๆที่บ้านสมมติถ้าเกิดมีชื่อหัวข้อการสอนที่เฉพาะเจาะจงก็เขียนลงไปนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ชื่อหัวข้อเฉพาะเจาะจงยังไม่มี ตรงนี้ก็เว้นว่างเอาไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำเวิร์กช็อปกันในวันเรียนนะครับ ข้อที่ 3 ครับ อะไรคือแรงจูงใจในการทำหัวข้อนี้ หรือเกิดพูดง่ายๆ ก็คือทำไมถึงอยากทำนั่นแหละนะครับ ตรงนี้เราก็เขียนมาสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าอะไรที่ทำให้เราอยากจะ มีหัวข้อการสอนหัวข้อนี้ ข้อที่ 4 ครับ ผู้เรียนของเราคือใครนะครับ ตรงนี้ค่อยๆนึกดูนะครับ ว่าใครที่เราอยากจะให้เขามาเรียนในหัวข้อนี้นะครับ และหัวข้อที่ 5 นะครับ แล้วทำไมผู้เรียนควรจะต้องซื้อ หรือควรจะต้องดูคอร์สนี้ด้วยนะครับ ประเด็นหรือว่าความสำคัญที่ทำให้ผู้เรียนจะต้องมาเรียนเนี่ยคืออะไรกัน นะก็มาถึงข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือตัวเราเองในฐานะผู้สอนเนี่ยนะครับ เราคาดหวังให้ผู้เรียนนั้นได้ผลลัพธ์อะไรจากการเรียนนะครับ ผลลัพธ์จากการเรียน สำหรับหัวข้อของเรานั้นคืออะไรนะครับ นี่ก็คือ 6 หัวข้อที่อยากจะให้กรอกรายละเอียดลงไป แล้วก็ส่งกลับมาให้ผมทางไลน์หรือทางอีเมลก็ได้ ก่อนที่จะถึงวันที่จะเรียนกันนะครับ